สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวน ถักลายต่อดอกลายนี้นะคะ ลายถักสี่เหลี่ยมต่อดอกแบบนี้นะคะ ก็ถักง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากดูเหมือนยากแต่ไม่ยากนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไหม เขาเรียกว่า ฝ้ายเงาค่ะ ไหมฝ้ายเงานะคะ อันนี้สั่งมาจากร้าน ไหมพรมของคุณแป้งฝุ่นนะคะ ก็ถักง่ายมากเลยค่ะ ถักลื่นมือดีมากเลย ชอบชอบ รู้สึกว่าจะติดใจละ แล้วก็ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์2นะคะ 1.5 มิลนะคะ เป็นเข็มเงินเบอร์2 หรือว่าจะใช้เป็นเข็มเบอร์3ก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ สามารถใช้ได้นะคะ แต่วันนี้เลือกที่จะใช้เบอร์2 แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ไว้สำหรับตัด ก็ เราจะ มาเริ่มต้นถักกันเลยดีกว่านะคะ เราจะถักไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆจะได้ถักเป็นด้วยนะคะ เริ่มต้นงานนะคะ เราก็ จะเริ่มต้นด้วยการ ขึ้นโซ่นะคะ ถักโซ่แล้วก็ทำเป็นห่วงนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยโซ่ 1แล้วก็2 3 4 5นะคะ โซ่5นะคะ แล้วก็จิ้มตรงช่องแรก โซ่ช่องแรกนะคะ เพื่อ ที่เราจะทำเป็นห่วงนะคะ ให้มันเป็นวงกลมอะค่ะ ห่วงวงกลม ก็จิ้มเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมดึงลอดเลยนะคะ นะคะ ลอดทั้งสองห่วงเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตามด้วยถักโซ่นะคะ 1 2 แล้วก็ 3 ตามด้วยอีก 1 โซ่นะคะ แล้วก็จะ ถัก 1 โซ่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น 4 โซ่ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก F ลงไปในห่วงวงกลมนะคะ ก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ ถัก F ครั้งที่ 1 ตามด้วยโซ่ 1 นะคะ แล้วก็ถัก F ครั้งที่ 2 แล้วตามด้วยโซ่ 1 นะคะ โซ่ 1 แล้วเราก็ถัก F อีกครั้งที่ 3 ลงไปในช่องโซ่ช่องวงกลมนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในวงกลม ห่วงวงกลมนะคะ แล้วก็ เป็น F ครั้งที่4นะคะ ตามด้วยโซ่นะคะ คือพอถัก F แล้วก็ตามด้วยโซ่ เราจะ ถัก F ทั้งหมด 11 ครั้งนะคะ F แล้วก็โซ่ทั้งหมด 11 ครั้งนะคะ คือเราก็จะนับรวมกับตัว โซ่ที่เราถักโซ่แรกนะคะ มันก็จะได้เป็นทั้งหมด 12 หลักพอดีนะคะ ในวงกลมนี้นะคะ ก็ถักนะคะ ถัก F แล้วก็ตามด้วยโซ่1แล้วก็ ถัก F อันนี้ต้องค่อยๆระวังนะคะ คือเพื่อนๆจะใช้เป็นไหมอันไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่นำมาถักมันก็คือเป็นไหมพรมจากร้านแป้งฝุ่นนะคะ ไหม ฝ้ายเงานะคะ คือสั่งมา3สีค่ะ ก็ เริ่มจับ สีดำถักไปแล้วตัวหนึ่งเป็นเสื้อตัวหนึ่งแล้วเหลืออีก2สีก็คือสีเนี้ยชมพูกะปิประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีขาวยังไม่ได้ถัก ก็มีโอกาสถักก็เลยหยิบขึ้นมาถักวันนี้เลยนะคะ ก็ถักไปให้มันครบ ถัก F ให้มันได้ 11 ครั้งนะคะ อย่าลืมถักโซ่นะคะ โซ่1ตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ F อีก1ครั้ง เป็น F ครั้งที่ 11 แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ โซ่1 แล้วเราก็ พอถักครบแล้วมันจะเป็น 12 หลักนะคะ นับโซ่เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็น 12 หลัก แล้วทีนี้เราก็ จิ้มเข็มนับ 1 2 3 ขึ้นมานะคะ แล้วก็จิ้มเข็มลงไป ในช่องโซ่นี้เลยนะคะ โซ่แรกนะคะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ในชั้นแรกก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ที่มี 12 หลักนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาถักลายต่อนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 1 2 3 โซ่3นะคะ แล้วเราจะถักลงไปในช่องโซ่นะคะ พันหัวเข็มถัก F ลงไปในช่อง มันจะเป็นช่องว่างที่เราถักโซ่หนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตว่ามันจะเป็นช่องว่างระหว่างที่เราถักโซ่หนึ่งลงไปนะคะ อันนี้ก็จะถัก F 1 ครั้ง แล้วก็ F ครั้งที่2แบบนี้นะคะ เราจะนับโซ่เข้าไปด้วยนะคะ เป็น3หลักนะคะ พอมีห่วง3ห่วงในเข็มก็รวบทีเดียวนะคะ แล้วก็ถักล็อก1ครั้ง ตามด้วยโซ่3 3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ลงในช่องถัดมานะคะ ถักลงในช่องนะคะ F 1 ครั้ง F ครั้งที่2แล้วก็ F ครั้งที่3แบบนี้นะคะ จะมี ในรอบนี้จะมีห่วงทั้งหมด4ห่วงอยู่ในเข็มนะคะ แล้วเราก็รวบทีเดียวค่ะ แล้วก็ถักล็อก1ครั้ง ตามด้วยโซ่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ถัก F ลงไปในช่องเดียวกัน3ครั้ง แล้วค่อยมารวบทีเดียวนะคะ F ครั้งที่1แล้ว อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2แล้วก็ F ครั้งที่3นะคะ ก็จะมี4ห่วงแบบนี้ แล้วก็รวบทีเดียวนะคะ ถักล็อกตามด้วยโซ่3เราก็จะถักวนแบบนี้ไปจนครบนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมด12หลักเหมือนเดิมนะคะ ก็ถักวนไปเนี่ยค่ะ พอถักวนมาจนครบจนถึงหลักสุดท้ายก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ มันก็จะครบช่องพอดีนะคะ ก็จะเป็น12ช่อง แล้วในช่องสุดท้ายเนี่ยนะคะ เราก็ ถักล็อก แล้วก็โซ่3ตามด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็ นับ1 2 3ขึ้นไป แล้วก็จิ้มตรงช่องที่3อะค่ะ ช่องโซ่ที่เราถักโซ่แรกนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ หรือว่าถักซีอะค่ะ ถักเลื่อนห่วง ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นวงกลม ก็ ถ้ามันไม่ตรงหรือว่ามัน ให้ระวังตอนเกี่ยวไหมนะคะ ถ้าแบบ เราเกี่ยวไม่หมดไม่ครบมันก็ เราก็ทำใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ลำบาก นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะเราจะถักชั้นต่อไปนะคะ ทีนี้เราจิ้มเข็มลงไปในห่วง แล้วก็ถัก C เลื่อนห่วงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้ตัวห่วงมันมาอยู่ตรงกลางนะคะ ให้ตัวเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ถักห่วงทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ แล้วก็ เลื่อนมาถักในถัก X 1 ครั้งในหลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ในห่วงโซ่ถัดมาก็จิ้มเข็มลงไปแล้วก็ถัก X 1 ครั้ง ก็จะถักแบบนี้วนไปจนครบนะคะ คือโซ่ 5 โซ่ 5 แล้วก็จิ้มเข็มลงในห่วง ถัก X 1 ครั้ง ก็โซ่ 5 นะคะ โซ่ 5 แล้วก็ถักลงในห่วง ถัก X 1 ครั้ง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็พอมาถึงหลักสุดท้ายหลักนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมงานนะคะ เราก็ถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พอได้โซ่ 3 แล้วก็พันหัวเข็มถัก F แต่ว่าเข็มเนี่ยจิ้มลงไปตรงโซ่อันแรกเลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นถักในรอบนี้ ดึงขึ้นมาแล้วก็ถัก F 1 ครั้ง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะเป็นวงกลมคล้ายกับดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะเราได้แถวที่1 แถวที่2 แถวที่3 เสร็จแล้ว แล้วทีนี้เราจะมาทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะมาถักทำมุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ค่ะในชั้นถัดไปนะคะ เราก็โซ่1นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ลงไปใน ช่องโซ่ 1 ครั้ง F ครั้งที่2 แล้วก็ F ครั้งที่3 1 2 3 4 แล้วก็ตามด้วยโซ่3นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก F 1 2 3แล้วก็4แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ตามด้วยโซ่1ตามด้วยโซ่1ครั้ง แล้วก็จิ้มเข็มลงไปถัก X 1ครั้ง แบบนี้นะคะ ตามด้วยโซ่5โซ่5นะคะ 2 3 4 5แล้วก็ในหลักถัดไปก็ถัก X 1ครั้ง ก็จะได้เป็นมุมมา1มุมแบบนี้แล้วนะคะ เริ่มจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว แล้วก็โซ่1ค่ะ พันหัวเข็มถัก F ลงไปในช่องโซ่ทั้งหมด4ครั้งนะคะ 1 2 3แล้วก็4นะคะ โซ่3ตามด้วยโซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ทั้งหมด4ครั้งลงไปในช่องเดียวกันนะคะ 1 2 3แล้วก็ครั้งที่4นะคะ ครั้งที่4ค่ะ ก็จะได้อีก1มุมนะคะ ตามด้วยโซ่1แล้วก็ถัก x ลงไปในช่องถัดมานะคะ x 1ครั้งแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยโซ่5โซ่5แล้วก็จิ้มลงไปในหลักถัดไปนะคะ ถัก x 1ครั้ง แล้วก็ตามด้วยโซ่1พันหัวเข็ม ถัก F 1ครั้ง F ครั้งที่2 F ครั้งที่3แล้วก็ F ครั้งที่4แบบนี้นะคะ ก็จะได้มุมแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยทำมุมก็คือถักโซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F 4ครั้งลงไปในช่องเดียวกัน มันก็จะเป็นการหักทำมุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ F ครั้งที่ 2 F ครั้งที่ 3 แล้วก็ F ครั้งที่ 4 นะคะ ตามด้วยโซ่ 1 แล้วก็ถัก X 1 ครั้ง ก็จะได้อีก1มุมแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ 5 นะคะ โซ่ 5 จิ้มลงไปในช่องโซ่แล้วก็ถัก X 1 ครั้ง ตามด้วยโซ่ 1 พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F ทั้งหมด 4 ครั้งลงไปในช่องเดียวกันนะคะ F ครั้งที่ 1 F ครั้งที่ 2 F ครั้งที่ 3 แล้ว F ครั้งที่ 4 นะคะ แบบนี้ แล้วเราทำมุมด้วยการถักโซ่ 3 แล้วก็ถัก F ทั้งหมด 4 ครั้งลงไปในช่องเดียวกันนะคะ ก็เป็นลายถักที่ไม่ได้ยากนะคะ บางคนดูแล้วแบบโอ้ย มันเป็นลายแบบนี้ถักไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือเรามาทำช้าๆชัดๆไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆที่แบบ ยังถักไม่เป็นถักไม่เก่ง ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ส่วนคนที่เก่งแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะคะ ค่ะ ก็พอทำแบบนี้แล้วก็โซ่1แล้วก็ตามด้วยถัก X ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่5ค่ะ ตามด้วยโซ่5นะคะ แล้วก็ คือจบงานด้วยการ จิ้มลงไปในโซ่ช่องแรก แล้วก็ถัก4เลื่อนห่วงนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ตัดไหม แบบนี้นะคะ ก็ถัก4ก็ได้แล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลายต่อดอก อีกหนึ่งลายนะคะ เป็นลายต่อดอกแบบสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เราจะเอาไปใช้ในการทำเสื้อนะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปน่าจะได้เห็นนะคะ แล้วก็จะได้มีการต่อดอกให้ดูด้วยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ขอสวัสดีค่ะ